การเดินทางของแต่ละคน มันก็มีจุดมุ่งหมายที่แตกต่างกัน จุดมุ่งหมายของแต่ละคนที่อยากไป หรือไปตามความรู้สึกของตัวเอง ผมเริ่มออกเดินทางอีกครั้งกับทริปหัวหินและเพื่อนร่วมทางอีกหลายๆคน เส้นทางที่ไปอาจจะไม่ได้ราบรื่น ก็เหมือนกับชีวิตคนเราที่มีอะไรให้ท้าทายอยู่เสมอ หลายๆคนชอบพูดว่า รอเก็บเงินก่อน แล้วค่อยออกไปท่องเที่ยว เผลอตัวไปอีกที ก็แก่ตัวลงไปแล้ว ไม่มีแรงแม้จะเดิน ผมมาถึงที่พักพร้อมกับหลายๆคนที่มาตามจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือหาความสุขในช่วงวันหยุดพักผ่อน อากาศที่นี่เย็นสบาย พร้อมกับความสงบที่กำลังรออยู่ สุขจากรอยยิ้มที่ได้รับ สุขจากความรัก และสุขที่มาจากข้างใน ทุกครั้งที่ผมได้ออกไปท่องเที่ยว มันทำให้ผมลืมเรื่องราวทุกอย่าง มันทำให้ผมมีความสุขในการใช้ชีวิตณตรงจุดนั้น จุดที่ไม่ต้องมีความวุ่นวายอะไรเลย จากความสุขกับเพื่อนร่วมทริป รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และเช้าวันใหม่ก็ผ่านไปอีกครั้ง ร่างกายกับธรรมชาติบางครั้งมันก็ผสมกลมกลืนกันอย่างลงตัว จนบางครั้งกลายเป็นสิ่งเดียวกัน จุดที่ไม่ต้องมีความวุ่นวายอะไร ได้ยินแค่เสียงธรรมชาติ สายน้ำ ความเงียบสงบของธรรมชาติ บำบัดจิตใจของเราได้เสมอ ดังสายน้ำและภูเขาที่อยู่เคียงข้างกันมาตลอด ชีวิตที่ยังต้องก้าวเดินต่อไป ขอแค่คุณไม่ท้อถอย และทำมันให้สำเร็จ ในทริปนี้ ผมได้เรื่องราวการเดินทางมากมาย ได้มิตรภาพ ได้เสียงหัวเราะ และความสุขที่หามันไม่ได้ จากเพื่อนร่วมงานที่ดีที่สุดในชีวิต กู๊ดบาย หัวหิน